สำหรับใครนะคะที่ต้องการหา New GLA 200 AMG วันนี้มีเข้ามาแล้วค่ะ คันที่แล้วไปไวมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่ทันต้องรีบจองคันนี้เลยค่ะ กับ New GLA 200 AMG วันนี้ได้มาพร้อมกับสีบรอนซ์ในราคาประหยัดเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังมี warranty ถึงสิ้นปี 2024 ด้วยนะคะ ใช้ยาวๆอุ่นใจหายห่วงเลยค่ะสำหรับโมเดลนี้นะคะ ถือว่าเป็นโมเดลตัวล่าสุดของ GLA เลยค่ะ มาพร้อมกับรูปทรงใหม่เครื่องยนต์ใหม่นะคะ รวมถึงรหัสตัวถังใหม่ และที่สำคัญดีไซน์ก็ใหม่หมดเลยค่ะ ทั้งด้านนอกด้านใน ตัว GLA นะคะ เขาจะเป็น SUV ขนาดเริ่มต้นค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าได้เครื่องบล็อกใหม่ค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน 4 สูบขนาดอยู่ที่ 1,300 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าคันนี้นะคะ 163 แรงม้า ได้เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดด้วยค่ะ และคันนี้ก็ยังมีเทอร์โบนะคะทำให้การขับขี่เครื่องยนต์ของเขานะคะ ใช้งานได้ดีมากๆด้วยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าสวยเด่นสะดุดตามากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป AMG ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าแบบ Diamond Grille ดีไซน์เฉพาะของตัว GLA 200 New เลยค่ะ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ มีตัว Daylight อยู่ด้านใน ไฟก็จะเป็นระบบ LED High Performance ค่ะ ส่วนล้อคันนี้นะคะ มาด้วยกันถึง 19 นิ้วค่ะ เป็นล้อ AMG ลาย 5 ก้านคู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ AMG ที่ตัว Mac นะคะ หรือว่า Caliper Brake ของ Mercedes-Benz มีมาให้ครบเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านข้างเลยค่ะ รถ SUV แบบนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในค่ะ ก็จะโปร่งและด้านนอกของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวรถที่ยกสูงกว่ารถซีดานค่ะ การขับขี่การันตีเลยนะคะ ว่าขับสนุกแล้วก็นุ่มนวลมากๆ พอช่วงล่างของเขานะคะ เป็นแบบ comfort ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะ หลังคาด้านบนเป็นแบบ hard top ค่ะ เป็นหลังคาแข็งนั่นเองนะคะ มีตัวราวอลูมิเนียมมาให้ใช้ยึดเกาะ rack สิ่งของได้นะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความสวยงามให้กับด้านข้างของตัวรถได้อีกด้วยค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะ ตัวไฟท้ายจะเป็นไฟ LED โคมสีแดงนะคะ ดีไซน์เขาโฉบเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่น GLA 200 นะคะ การเปิดฝาท้ายนี่เลยค่ะ เปิดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะได้ความกว้างมากๆเลยค่ะ เก็บของขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆ มีตัวแผงบังสายตามาให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะคะ สามารถเปิดปิดได้ง่ายดายมากๆเลยค่ะ และด้านล่างของเขานะคะ มาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่เป็นแบบโครเมียมของชุดแต่ง AMG ด้วยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ด้านหลังยังมีในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้อีกด้วยนะคะ วิงด้านท้ายก็มีตัวไฟท้ายมาให้ค่ะสำหรับการแตะเบรกนะคะ เพื่อให้ด้านหลังมองเห็นชัดเจนนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog O อนไลน์ของเราค่ะ www.benq.com เรามีสต็อกคันอื่นๆให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ และสำหรับภายในคันนี้ค่ะสำหรับ New GLA 200 นะคะนี่เลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าห้องผู้โดยสารด้านในมีความโปร่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ค่ะ และเทคโนโลยีก็คือทันสมัยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านในแบบนี้ค่ะจะมีใน New A Class นะคะกับ New GLA 200 นั่นเองค่ะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ MBUX นะคะ เป็นจอดิจิตอลนะคะที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนได้รวมถึงการใช้งานแบบทัชสกรีนได้ด้วยค่ะ ส่วนแดชบอร์ดของเขานะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งแดชบอร์ดตรงกลางค่ะ แล้วก็โซนแดชบอร์ดคนขับนะคะ เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ สังเกตดูค่ะว่าการสไลด์คือ smooth แล้วก็ง่ายมากๆ จอแบบใหม่แบบนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้อง connect ผ่านสมาร์ทโฟนได้ เชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันของตัว Mercedes-Benz ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดู Navigation นำทางได้ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ ถือว่าออปชันให้มาดีเลยทีเดียวนะคะ โหมด Comfort ก็คือสามารถปรับการใช้งานตัวรถค่ะ ปรับไฟ Ambient Light ได้ถึง 64 เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ การปรับแอร์นะคะจะอยู่ที่คอนโซลกลางตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่เก็บของนะคะก็คือให้มาเยอะมากๆ แถมมีการปิดแบบเป็นระเบียบด้วย รุ่นนี้นะคะจะเอาตัว controller ออกไปแล้วค่ะ เหลือแค่ touchpad อย่างเดียวนะคะ การ touch ก็คือ smooth มากๆ การปรับโหมด Dynamic Select จะอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ มีตัวช่วยจอดให้ด้วยนะคะ และคันนี้ช่วงล่างเป็นแบบ Comfort อย่างที่บอกไว้ค่ะ ขับนุ่มมากๆเลยนะคะ การันตีเลยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นตัว AMG Multi Function เลยนะคะ เกียร์เขาก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ที่ก้านเกียร์จะเล็กลงค่ะทำให้การเปลี่ยนเกียร์ง่ายได้มากๆ มีตัว Multi Function ทั้ง 2 ก้านเลยนะคะ เป็นแบบ touchpad ด้วยค่ะเบาะคู่หน้าก็คือปรับไฟฟ้าแล้วก็บันทึกตำแหน่งที่นั่งได้นะคะ ดีไซน์ทั้งแผงประตูรวมถึงโหมดการปรับกระจกต่างๆนะคะ ก็เป็นแบบใหม่ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับเบาะคันนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ารุ่น AMG จะต้องมาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ จะเป็นโทนสีดำรวมถึงตรงกลางจะหุ้มด้วยวัสดุเป็น Alcantara ทำให้การนั่งของผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารทั้งคันนี้จะได้รับความนุ่มนวลแล้วก็เนื้อสัมผัสที่ดีมากๆ รุ่นนี้มีเฉพาะตัวท็อป AMG เท่านั้นนะคะ และดีไซน์เบาะก็คือออกแบบมามีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะทำให้การนั่งสบายมากๆค่ะขึ้นมานั่งด้านหลังให้ดูนะคะว่าห้องผู้โดยสารของเขากว้างแล้วก็โปร่งโอ่โถงมากเลยค่ะ วัสดุเบาะก็เป็นแบบเดียวกับทางด้านหน้าเลยค่ะ ตรงกลางเป็น Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดง ฟังก์ชันการใช้งานคันนี้ครบเลยจริงๆนะคะ แถมราคาประหยัดมากๆด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ New GLA 200 AMG คันนี้เป็นรถปี 2021 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 1,600,000 กับอีก 90,000 บาท แถมคันนี้ยังมี warranty ถึงเดือน 8 ปี 2024 ใช้ยาวๆ อุ่นใจหายห่วงกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ